ครับสวัสดีครับแฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมครับผมหนุ่มสารยาหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามนะครับ สวัสดีครับเช้าวันจันทร์ที่สิบสองกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบห้านะครับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมหนุ่มสารยานะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ หน้าไปรษณีย์ สาขาตลิ่งชันนะครับเขตตลิ่งชัน วันนี้ก็ สืบเนื่องนะครับมา เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนนะครับเวลากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าฮะเวลากลางคืนโดยประมาณหกทุ่มสิบนาทีนะครับท่านผู้ชม ที่เกิดเหตุที่จังหวัดนครราชสีมาในบริเวณ ด่านตรวจสารเสพติดนะฮะในร่างกายนะฮะที่ผมหนุ่มสารยานะครับซึ่งเป็นหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามได้ถูกทำร้ายร่างกายนะครับได้โดนคุกคาม นะฮะตอนนี้ เกมเริ่มเดินนะฮะเกมเริ่มเดินแล้วนะครับเริ่มลุกนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะเอกสารนะฮะทั้งหมดสิบฉบับนะครับท่านผู้ชม อ่าสิบฉบับนะฮะสิบฉบับ นะฮะสิบฉบับครับเดี๋ยวนี้จะนำส่งนะครับ เกมนี้เป็นเกมลุกนะฮะเกมลุกนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อจะได้เป็น อ่าแพทเทิร์นนะฮะหรือเป็นตัวอย่าง ทางเจ้าหน้าที่จะไม่ได้คุกคามสื่อหรือ อ่าดูหมิ่น บุคคลหรือประชาชนทั่วไปได้อีกต่อไปนะครับตอนนี้นครราชสีมานะครับ จะต้อง ถูกตั้งกรรมการสอบนะฮะ หรือดำเนินการตามขั้นตอนนะฮะต่อไป นะฮะ เราเข้าป่านะฮะเราพ้องท้องช้างนะฮะเราต้องลงทุนนะฮะเพื่อจะได้ช้าง ตัวงามๆนะตัวสวยๆนะฮะ มา ไว้ใน ข้อกฎหมายต่างๆนะฮะซึ่งจะหลบเลี่ยงไม่ได้นะครับตอนนี้ผมอยู่สนหน้า ไปรษณีย์นะครับสาขาตลิ่งชันนะครับเขตตลิ่งชันถนนบรมราชชนนีนะครับกรุงเทพพระมหานครนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะ เข้าไปส่งเอกสารนะฮะ เอกสารนี้สิบกว่าฉบับนะฮะ อันนี้เป็นเกมลุกนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ ได้ติดตามนะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะ ท่านบริเวณของสภ.เมืองนครราชสีมานะฮะ เป็นการปฏิเสธไม่ได้ครับ ตัดความรับผิดชอบก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เอาละครับ ผมคลิปนี้สั้นๆนะฮะ แชร์ไปครับแชร์ไป จะได้เป็นเคสตัวอย่าง นะฮะ ต่อไปจะไม่ได้ มากระทำเช่นนี้อีกนะฮะกับผู้สื่อข่าวทุกสำนักนะฮะทุกสื่อ นะไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลนะฮะ นักข่าวอิสระนะฮะ ไม่ว่าเป็นข่าว สังกัดต่างๆนะฮะ จะได้เป็นเยี่ยงอย่างฮะตัวอย่างต่อไปนะครับอ่ะคลิปนี้ผมหนุ่มสารยาหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรม รายงานณหน้า สำนักงานไปรษณีย์สาขาตลิ่งชันขอบคุณ สวัสดีครับ